และพามาชมคอนโดมิเนียมใจกลางชลบุรีค่ะ สถานที่ใกล้เคียงมากมายเลยค่ะสำหรับห้องนี้นะคะกับห้องเลขที่ 126/536 ค่ะ ขนาดพื้นที่ 28.29 ตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวตามนัดขึ้นไปชมค่ะว่าห้องจะเป็นแบบไหนขึ้นไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับ EP นี้ค่ะนัทพามาชมคอนโดมิเนียมใจกลางชลบุรีค่ะสำหรับโครงการ พีพีเอ็ม เพลส ซีวิว นั่นเองค่ะ สถานที่ใกล้เคียงมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่ะห้างสรรพสินค้าอย่างเซ็นทรัลชลบุรีค่ะ รวมถึงนะคะโลตัสชลบุรีและโรงพยาบาลสมิติเวชด้วยค่ะสำหรับห้องนี้ค่ะเป็นห้องหัวมุมนะคะ มองวิวธรรมชาติได้แบบสบายๆเลยค่ะ เดี๋ยวตามนัดขึ้นไปชมค่ะว่าห้องจะเป็นแบบไหนขึ้นไปชมกันเลยค่ะ เดินเข้ามาภายในห้องค่ะสำหรับห้องนี้นะคะกับห้องเลขที่ 126/536 ค่ะ บริเวณชั้น 5 ขนาดพื้นที่ 28.29 ตารางเมตรค่ะ ห้องนี้เป็นห้องมุมนะคะที่มีขนาดกว้างเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ทำให้ดูห้องดูโปร่งมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่ามาพร้อมกับค่ะหน้าต่างกระจกค่ะ รอบตัวห้องเลยสามารถค่ะมองเห็นวิวธรรมชาติได้รอบเลย และสำหรับห้องนี้ค่ะ เรามีนะคะเฟอร์นิเจอร์บางส่วนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ แล้วก็ชั้นวางทีวีนั่นเองค่ะ สามารถเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของเตียงขนาด 5-6 ฟุตได้เลยค่ะ เชื่อมต่อนะคะไปยังห้องครัวเดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าห้องครัวจะเป็นแบบไหนตามนัดไปชมเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ในมุมของห้องครัวแล้วค่ะสำหรับห้องครัวนะคะ จะเป็นรูปแบบครัวเปิดนั่นเองที่เรา built-in ค่ะกับเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานแล้วก็บริเวณชั้นวางเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และติดกับค่ะห้องน้ำนะคะสำหรับห้องน้ำมาพร้อมกับค่ะสุขภัณฑ์ที่ครบครันแยกโซนเปียกโซนแห้งค่ะ รวมถึงห้องนี้ค่ะมาพร้อมกับระเบียงค่ะที่สามารถค่ะเปิดรับลมแล้วก็สามารถไปมองเห็นวิวค่ะธรรมชาติได้อย่างดีเลยค่ะ
การเดินทางไปโครงการคอนโด พีพีเอ็ม เพลส ซีวิว เริ่มต้นง่ายๆจากเซ็นทรัลชลบุรี ออกสู่ถนนสุขุมวิทขับตรงไปประมาณ 2 กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนบ้านสวนหนองข้างคอก ขับตรงไปอีกประมาณ 500 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพญาสัจจาจากนั้น ขับตรงไปอีกประมาณ 500 เมตร จะถึงโครงการคอนโด พีพีเอ็ม เพลส ซีวิว อยู่ขวามือครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะที่อยากเป็นเจ้าของห้องหลังนี้ค่ะสามารถทักมาสอบถามแล้วก็พูดคุยกันได้นะคะรวมถึงค่ะฝากไว้ด้วยติดตามกับ3ช่องทางค่ะ Facebook YouTube TikTok ค่ะและนอกจากนี้แล้วค่ะสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอย่างบ้านบ้านแอปพลิเคชันค่ะที่รวบรวมทรัพย์พร้อมขายถึง 3,000 รายการนะคะรวมถึงชอบทำเลไหนมีงบประมาณเท่าไหร่สามารถทักมาสอบถามกันได้ค่ะและหากท่านไหนค่ะที่อยากชมสถานที่จริงคลิกได้เลยบ้านบ้านแอปพลิเคชันนั่นเองค่ะชมสถานที่จริงได้แบบฟรีเลยค่ะสำหรับ EP นี้หมดเวลาของนัดแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้